อันนี้น่าสนใจ
สูตรรัฐบาลก็คือเขาถามว่าเขาคือเวลาเขาถามอะเขาก็แยกให้คนกรอกนะว่าตัวคนที่ทำสำรวจอะเป็นฐานเสียงของพรรคไหนคือเลือกพรรคไหน
อา คุณอยากให้ใครจับกับใครอย่างเขาไปถามว่าอย่างพรรคประชาชน
ใช่ คนที่เลือกพรรคส้มอยากให้จับกับพรรคแดง
เออ อาใช่
คนที่เลือกพรรคแดงอยากให้จับกับพรรคน้ำเงิน
อยากให้จับกับน้ำเงิน เออ
ส่วนคนที่เลือกน้ำเงินอยากให้จับกับส้ม
น้ำเงิน เอ๊ะ
<laughs> อันนี้สนุกมาก
มันเหมือนงูกินหาง
มันเป็นรักสามเส้า <laughs> คือมันไม่มีคู่ไหนที่ลงตัว
<laughs>
มันไม่มีคู่ไหนที่แบบว่าแมทช์กันพอดี
เออ เราพยายามจะหาการตกผลึกอยู่นะ ก็คือส้มส้มเลือกแดง
อ่านใจใช่ไหมคะ ฐานเสียงส้มเลือกแดงเพราะเขา
แต่แดงเลือกน้ำเงินแต่น้ำเงินเลือกส้ม
ใช่ ใช่ ก็จริงๆดูไม่ได้ยากขนาดนั้น
อ้อ
ฐานเสียงส้มเนี่ย เลือกแดงเพราะว่าเขายังรู้สึกว่าแดงเนี่ยเคยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน
เออ
ก็คือในเชิงอุดมการณ์เขาคิดว่ามันยังใกล้กันอยู่
อืม
หรือใกล้กว่าจริงๆมันไม่ใกล้กันอยู่แล้วแหละ แต่มันใกล้กว่าน้ำเงิน เขาคิดอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขาเป็นพรรคส้มอ่ะก็จับกับแดงก็น่าจะผลักดันบางประเด็นที่ต้องการได้
อา
ส่วนฐานเสียงแดง ไปเลือกน้ำเงิน เพราะที่ผ่านมามันเกลียดกับส้มมากแล้ว รู้สึกว่า
อืม
ถ้าไม่มีส้มเนี่ย ฉันจะได้เป็นนายกแบบง่ายๆมาตั้งหลายรอบแล้ว
อืมอื มๆ
ส้มเนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรที่มันขวางทางอะ อุปสรรค
คือคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบยูมายูก็มาโค่นมาเปลี่ยนมา
ทำไมฟ้าส่งแดงมาต้องส่งส้มมาด้วยอ่ะ
อะไรแบบเนี้ย เอออะไรแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีเนี่ยชีวิตทางการเมืองของแดงเนี่ยจะง่ายขึ้นมาก
อืม
มันก็เลยทำให้ด้อมสองด้อมหรือนางแบกอะไรเงี้ย
อืม
เขาปะทะกันแรงมากไงคะในหมู่ฐานเสียงเนี่ยเขาเลยไม่เอากัน
อืม อา
ดังนั้นฐานเสียงเพื่อไทยเนี่ยจึงเลือกภูมิใจไทยมากกว่า
อะฮะ
ถ้าฟังจากพวกอินฟลูมันก็มาแนวเนี้ยมากกว่าส้ม
ส่วนน้ำเงินก็เลือกส้มมากกว่าเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแหมนี่ไงเพื่อไทยคบไม่ได้เลยอยู่ไปอยู่มาก็แบบว่าหาเรื่องจะเอาอันนั้นคืนอันนี้คืนแล้วก็ไม่แคร์ไม่สน
ส่วนน้ำเงินเนี่ย ใช่อีกอย่างหนึ่งถ้ามองฐานเสียงน้ำเงินในวันนี้มันก็มีก้อนใหญ่ๆที่แบบเป็นฐานเสียงอนุรักษ์
อะไรแบบนี้ อนุรักษ์
ฐานเสียงอนุรักษ์ไม่เอาพรรคเพื่อไทย
อืม ไม่เอาสีแดงเออเขามีความรู้สึกว่าเขาแขยงชินวัตร
เขายังรู้สึกว่าเมื่อเทียบ ใช่แล
อื้ม
วพวกนี้โอเคคำว่าสุจริตยังเป็นคำที่สำคัญสำหรับเขา เมื่อเขาเทียบ
อืม
แดงกับส้มเขามีความรู้สึกเป็นบวกกับส้มในเรื่องนี้มากกว่า
เขาเลือกส้มมากกว่า
ใช่
เหรออืม
มันก็เลยทำให้อนุรักษ์ถ้าจะให้เขาเลือกจริงก็เขาก็อย่างนี้นะ ถ้าไม่ใช่อนุรักษ์สายแบบสุด
อืม
ที
ที่112 เป็นเรื่องใหญ่
่กลัวส้มมากใช่
อาๆ
มันจะมีอนุรักษ์โทนแบบประชาธิปัตย์อย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาก็ไม่เอาพรรคเพื่อไทย
อือฮึ
คือไม่เอาชินวัตรอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่เอาเพื่อไทยหรอก
คือมันมี 2 เฉด
มันไม่เอาชินวัตร
อนุรักษ์นิยมที่พูดง่ายว่าเรื่องของสถาบันคือเรื่องใหญ่ อนุรักษ์อีกเฉดคือใครที่เข้ามาแล้วมีแนวโน้มทุจริตคอร์รัปชันสูงฉันไม่เอา
อืม
ก็จะเป็นสองเฉดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วมันมีความฝังใจคือถ้าอนุรักษ์ที่แบบว่ามีประวัติศาสตร์ทางการเมืองกันมา2ทศวรรษเนี้ยจะเกลียด
เออ อื มอืมอ่าฮะ
ชินวัตรอ่ะก็ใช้คำนี้กันตรงๆเพราะฉะนั้นเขาก็ตัดกันไปด้วยสาเหตุเนี้ยแหละ
เพราะอย่างยุคพันธมิตรยุคกปปสนี่เขาก็แบบโอ้โห
อืม อืม
สู้กันแบบ
ใช่
ไม่เผาผีกันอ่ะ
มันใช่มันเป็นระดับแบบนั้นค่ะ
ใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นจริง
มันก็เลยทำให้รักสามเส้านี้มันไม่มีคู่ไหนที่แบบเลือกกันและกัน
ๆแต่ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ในทางการเมืองเนี่ย โอเคเสียงของประชาชน ความเห็นของประชาชนนั่นคือส่วนหนึ่งอยู่แล้วแหละแต่ว่า
อา จำนวนตัวเลขเนาะ
ในทางการเมืองอ่ะ
อืม
มันมีมิติอะไรที่มากกว่านั้น
เช่น
ถึงความเป็นไปได้อันนี้เราจะพูดถึงความเป็นไปได้นะ
ค่ะ อาๆ
ความเป็นไปได้ในสังคมนี้มันต้องบอกว่ามันมีทั้ง กลุ่มชนชั้นนำ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีหลายระดับชั้น
อืมๆ
หรือบางคนอาจจะไปเรียก กลุ่มที่ถูกเรียกว่า Deep State
รัฐพันลึก
รัฐพันลึกที่ก็
มีอิทธิพลอยู่ข้างหลัง
มี มีอิทธิพลในการที่จะทำให้ พรรคไหนควรจะอยู่กับพรรคไหนในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้
อืมๆ
ซึ่งบางคนก็มองไปว่าเนี่ยไงการกลับมาของคุณทักษิณ ที่คุณทักษิณจะต้องกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันก็มีการพูดคุยกันใช่ไหมมีการตกลงพูดคุยกันกับกลุ่มชนชั้นนำบางกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นและมีภาพบุคคลซึ่งอาจจะมีภาพที่เป็นตัวแทนของชนชั้นนำบางคนชั้นนำคำว่าชนชั้นนำ
อื มๆ
ในสังคมไทยหรือ Deep State ในสังคมไทยคุณอย่าไปคิดว่าหมายถึง อย่างที่คุณคิดว่า
เอาเป็นว่าคุณคิดอะไรก็คิดแล้วกัน <chuckles>
มีมากกว่านะกองทัพนี่เราก็มองว่าเป็น
มันเป็นองคาพยพที่ใหญ่อืม
กองทัพนี่เราก็มองว่าก็เป็นหนึ่ง ในรัฐพันลึกเหมือนกันนะที่ก็มีอิทธิพล เหมือนกันเรายังดูการออกมาสะท้อนเสียงของนายทหารท่านหนึ่งเจ้ากรมข่าวทหารน่ะ
อือฮึ
ที่ออกมาสะท้อนภาพถึงความรู้สึกไม่โอเคมากๆกับพรรคสีส้ม
อื
ที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์มันก็เราก็มองเห็นบางอย่างแล้วอะ
ม โมคิดว่าในหมู่ของสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Deep State เองอะยังมีแบ่งเป็นคนที่ โอเค กับพรรคส้มและไม่โอเคกับพรรคส้มด้วยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เออมันขึ้นอยู่กับว่าให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรมากกว่ากันแหละ แต่เอาจริงๆรอบเนี้ยพรรคส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยเขาแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าเรื่อง112เขาไม่เอาแล้ว
อืม
อืม
เขาพูดแล้วนี่ใช่ไหมไม่มีแล้วนะ112
ใช่คุณเท้งพูดเอง
อืม
แล้วก็อาจารย์มุนินก็ล่าสุดให้สัมภาษณ์ก็พูด
อืม
ค่ะแล้วก็ทุกคนก็คืออ้างศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ในความจริงเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามแค่ ห้ามการใช้มาเป็นนโยบายหาเสียง
อืม
แต่ไม่ได้ห้ามแก้
อาก็คือเวลาหาเสียงคุณห้ามพูด
กฎหมาย กฎหมายมันห้ามแก้ไม่ได้
แต่เมื่อคุณมีอำนาจเข้าไปอยู่ในสภาหรือคุณเป็นเสียงข้างมากคุณแก้ได้นะ
ใช่แต่คราวนี้ส้มเขาก็ชัดเจนด้วยความที่แบบเขาสามารถพูดได้เลยวันนี้ว่าเขาจะไม่แก้เพราะอะไร
เออ
เพราะวันนี้เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถได้เสียงเกินครึ่งอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้เสียงเกินครึ่งมันก็แก้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยพูดอย่างนี้ไปก่อน
ท่าทีแบบนี้ส่งสัญญาณอะไรอะ
ส่งสัญญาว่าฉันก็อยากเป็นรัฐบาลบ้างแล้ว
แล้วใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่ความยากก็คือว่าเขาก็ได้ไปพูดอะไรที่มันผูกมัดตัวเองไป
อืม
ตรงที่คุณเท้งบอกว่าจะไม่โหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก
อืม
รอบที่2อีกแล้วเนี่ยมันหมายความว่าถ้ารอบนี้พรรคภูมิใจไทยมาเป็นที่1
อืม
พรรคประชาชนก็จะร่วมรัฐบาลไม่ได้
อืม
มันเป็นการไปตัดโอกาสตัวเอง
อืม
ให้ได้เป็นผู้ร่วมรัฐบาลเราก็เหลือช่องให้ตัวเองเดินแค่ต้องเป็นแกนนำรัฐบาลเท่านั้น
เท่านั้นใช่ นี่แหละนะคะคือ
<chuckles>
พอไปพูดแบบเนี้ยคือหลาย คือคนจะพูดแบบนี้ได้นั่นคือต้องมีเป้าแล้ว
ค่ะ
คุณต้องมีเป้าแล้วว่าคุณฉันจะเป็นฝ่ายค้านน่ะฉันก็จะพูดแบบนี้แต่ถ้าคุณแสดงท่าทีอย่างงี้นั่นคือคุณก็มีช่องทางที่คุณเฮ้ยเหมือนฉันอยากเป็นรัฐบาลแต่ว่าไอ้สิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้มันก็มัดตัวเองอยู่ไงมันก็ไปปิดช่องตัวเองให้แคบลง
มันเหมื อนพนันเหมือนกันอะว่าอ่ะแบบทิ้งไพ่หรือว่าทุบหม้อข้าวก็ได้
เออ อืม
ว่าก็ถ้าไม่ได้เป็นแกนนำก็ไม่ต้องเป็นรัฐบาลเงี้ย
อ๋อ เหมือนกับว่า ไม่มีการต่อรองอะไรมากกว่านี้แล้ว คือถ้าจะให้ฉันเป็นรัฐบาลน่ะต้องเลือกฉันให้ถล่มทลายอะคือภาคบังคับแบบนั้น
ก็ พูดไปแล้วอ่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นยุทธศาสตร์หาเสียงแต่คราวนี้ความยากก็คือว่าด้วยความนิยมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันน่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยไงที่จะเป็น
อ๋อ อืม อืม
รัฐบาลพรรคเดียวขนาดนั้น
อืม
หรืออย่างน้อยเขาก็อาจจะคิดว่าขอได้ที่หนึ่งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวชวนพรรคอื่นมาร่วม
อืม แต่คำถามคืออันนี้เราก็คิดแบบสมมุติกันสมมุติว่าพรรคส้มเขาได้
ค่ะ ที่หนึ่ง
ที่1
จะมีใครไปร่วมไหมใช่ไหม
เขาไม่ชวนเพื่อไทยสมมุติเขาชวนเพื่อไทยคิดว่าเพื่อไทยจะไปไหมอะ
เพื่อไทยก็อาจจะต้องดูเงื่อนไขภายในของพรรคเพื่อไทยว่ามีอะไรต้องระวังไหมในการไปร่วมกับส้มใช่ไหม
อา หลายคนก็นั่งมองว่า จะร่วมไหมอะคุณทักษิณยังอยู่ในเรือนจำ
ใช่แต่จริงๆคุณทักษิณก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะ
อืม ทักษิณอีก step อะคุณจะต้องขยับมาเป็นนักโทษชั้นดีอีก2 step นะถึงจะถึงไปขอได้อะ
คือ โบคิดว่าสำหรับเรื่องของคุณทักษิณเขาคงตัดไปที่ว่าก็อยู่จนเต็มเวลาไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกไม่กี่เดือน
อื มๆๆ คือถ้าเราดู
เพราะเขาโดนสูงสุดก็คือ1 ปีไง
คือถ้าเราดูจากท่าทีของพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงครั้งนี้เนี่ยจะต่างจากครั้งก่อนเลยคือไม่มีคำว่าไล่หนูตีงูเห่าไม่ม
ค่ะ รอบนี้คือ คุณยศนันท์เนี่ยพูดชัดๆเลยว่าจับมือ่ได้กับทุกพรรค
ี ใช อาเราไม่หาเสียงแบบ
ใช่ไหมก็คือไม่มีเงื่อนไข
เราจะไม่หาเสียงแบบทับถม ไล่ตีใครหรือว่าแบบไปลักษณะเหมือนกับ
<chuckles>
เขาเรียกอะไรนะใส่ร้ายให้ร้ายใครเราจะหาเสียงแบบสร้างสรรค์ลงพื้นที่ไปครั้งนี้อย่างคุณเต้นณัฐวุฒิลงพื้นที่ไปเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ
ก็ไม่มีนะไอการที่แบบว่าไปไล่หนูตีเห่ามีเขาจะไปแข่งกับหรือว่าไปโจมตีคู่แข่งในพื้นที่อย่างเดียว สมมติว่าคนเนี้ยเคยย้ายออกจากเพื่อไทยแล้วไปลง
อืม
ในนามของอีกพรรคหนึ่งหรือจะเป็นพรรคน้ำเงินก็แล้วแต่เขาจะโจมตี
ค่ะ
ในตัวบุคคลแต่ไม่พูดถึงพรรคเราก็มองเห็นถึง
อ่าฮะ
character ที่เปลี่ยนไปในแบบเพื่อไทย
ที่มีมิตรมีไมตรีมากขึ้นก็รอบนี้
ใช่ใช่
ก็ต้องอาจจะต้องรักษามิตรเพราะว่ารอบนี้ทุกคนก็มองว่าเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคตัวแปร
อ่าใช
ใช่ไหมก็ต้องเลือกใครสักคนดังนั้นก็ต้องเตรียมใจฐานเสียงเอาไว้
่
ด้วยการไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่จับมือกับใครเพราะถึงเวลาถ้าต้องจับกับใครก็ตามเนี่ยฐานเสียงจะได้ไม่บ่น
อืม อืม เออ
เออเพราะประสบการณ์จากรอบที่แล้ว <clears throat> มันก็เจ็บใช่ไหม
อืม
ไอ้เรื่อง จะไม่จับมือกับสามปออ่ะ
เขาก็คงจะฟังอ่ะฟังเสียงเพราะว่าเนี่ยเสียงของประชาชนโดยเฉพาะอีสานซึ่งมีที่นั่งมากที่สุด
อ่า ค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าอยากให้จับกับสีน้ำเงินมากกว่า มันก็น่าจะเป็นโทนหนึ่งที่ทำให้เพื่อไทยเองเขาก็ต้องตระหนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ อา ค่ะนอกจากนั้นตัวเลขที่น่าสนใจเดี๋ยวนะอันนี้ของ
อืม
ถ้าของอีสานโพลกำลังจะดูว่าเขามีแบ่งเป็นเรื่องสสเขตด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยชัดแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือส้มแล้วก็ตามด้วยน้ำเงินกับแดง
อืม
แดงน้ำเงินเท่าๆกัน ส่วนสสเขตนี่ไม่ได้มีพูดถึงนะ ในนี้ไม่มี แต่เหมือนตอนเห็นข่าวครั้งแรกจะมีนะ โอเคค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะในการทำโพลเนี่ยถ้าพูดถึงเขตยังไงมันก็ไม่แม่น
อืม
เพราะเขตมันต้องเขตใครเขตมันน่ะนอกจากว่าจะไปทำโพลรายเขตอ่ะอืม
ใช่ใช่
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
คือโพลมันก็สะท้อน ได้ระดับหนึ่งอะแต่คงคือ ในการหาเสียงเลือกตั้งมันมีมากกว่ากระแสไงใช่ไหม
อือฮึ
โพลมันก็คือสะท้อนเรื่องของกระแส
อา
แต่ว่าในการแข่งขันกันเนี่ยมันสู้กันหลายอย่างมันมีทรัพยากรตัวอื่นด้วยไงที่เป็นตัว
ค่ะ
ที่จะมาเรียกว่า บังคับทิศทางของการเลือกตั้งได้
ใช่